สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูลูกปัดจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะของเสียงค่ะ อย่างแรกเสียงดังเบา เสียงดังอย่างเช่น เสียงตะโกน เสียงเครื่องบินนะคะ อย่างที่สองเสียงเบาอย่างเช่น เสียงกระซิบหรือว่าเสียงลมพัดนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองเปล่งเสียงออกมาตามตัวอย่างนะคะ ให้ใช้คำว่าสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับนะคะ คุณครูเป็นผู้หญิงเดี๋ยวคุณครูจะพูดว่าสวัสดีค่ะค่ะ อย่างแรกเสียงตะโกน สวัสดีค่ะ อย่างที่สองเสียงกระซิบ สวัสดีค่ะ เสียงที่สามเสียงดัง สวัสดีค่ะ แล้วก็เสียงที่สี่เสียงเบา สวัสดีค่ะ นะคะ นักเรียนอัดคลิปแล้วก็มาส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ